เอาดีดสิลูกดีดกีตาร์ ร้องเพลงกับป๊าป๊าด้วย
ลองไหม
อ่ะร้องเลยดีดกีตาร์
เอาถุงมือก่อนถุงมือ
อืม
ถุงมือที่ไหน ไม่ต้องเอามาระวังมันกัดนะ มาเร็วๆลูกมาร้องเพลงกับป๊าป๊าเร็วๆ เอางั้นมาม่าเอากีตาร์ให้ปันปันนะ
ให้พี่ตาให้ให้เพื่อน
ครับอ่านั่งเก้าอี้ดีดกีตาร์เปิดหมวกเหรอ เอาขันไหม สองบอลูก Google อือหือโอ้โหลูกฉันก็ดีดเหมือนกัน ลูกฉันก็ดีดเป็นเหมือนกัน ใช่ไหมครับ เอาน้อง Google เต้นสิป๊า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 ดีดแล้วน้อง Google ก็เต้น อืมอืมอืม <laughs> อืม เต้นเต้นเต้นส่ายหัวด้วย โอ้โอ้โอ้โห ชอบ น้อง Google ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบมากไหมครับ อืม อ่าร้องเพลงเลย น้อง Google ร้องสิลูก อืม อืม <laughs>
ชอบไหมลูกชอบไหม อืมชอบร้องเพลงใช่ไหมลูก อืมป้าร้องให้ฟังตั้งแต่เด็กนะเนี่ย
เอา เอาแย่งกันนะ เอา เอา เอาแย่งกีตาร์
<laughs>
ยังไง
แย่งกันแล้ว
ยังไง
แย่งกันแล้ว แย่งกันทำไมอ่ะ อ่ะของน้องอยู่ไหนอ่ะลูก
อ่า
ข้างล่างนี่
ของน้องอยู่นี่แล้วน้องไปแย่งป๊าป๊าทำไมล่ะ
เอาของน้องเลยถือของน้องเลย เออของป้าอันใหญ่ใช่ไหม
เออ
ป้าใหญ่
ไปเร็วๆ
ของน้องของน้องอันเล็กไหม
เออ
เล็ก
น้อง Google ของของน้อง Google อยู่ไหนลูก
หัวก็อยู่นี่
อ๋อ อยู่นี่ อ่ะน้อง Google ร้องเพลงให้ทุกคนฟังหน่อย
ร้องเพลงอะไรลูกร้องเพลงอะไรเป็น
มันคือเต่า
เต่าอ่ะร้องดิเต่า
อ่ะร้องเพลงเลย ตาวเร็ว
เต่าเต่า
ส่วน
ร้องไงนะ
เต่ายัน
หึ
เต่ายัน
อ่ะป๊าป๊าดีดกีตาร์แล้วน้อง Google ก็ร้องสิลูก เตาเตาเตา ร้องสิ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้น้อง Google มาดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังมาเต้นให้ฟังนะครับ
บ๊ายบายท่านผู้ชมลูก
อ่ะบ๊ายบายก่อน น้องเกิลครับ น้อง Google ครับลูกทำอะไรน่ะ อืม บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยลูก
นะครับ
ยิ้มหล่อๆด้วย ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อๆ อื้อหือ